นี่มันรถฉันนี่ ทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้อ่ะ
แกบอกว่ารถคันนี้มันเป็นของแกเหรอแกรู้ไหมว่าเนี่ยโตโยต้าเอาหาดเลยนะฉันไล่แกดีๆแกไม่ไปใช่ไหม ได้ ทิปนี่ไง ทิป ออกไปสิ
ทิปนี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
ก็ฉันบอกแกแล้วนี่ฉันเตือนแกแล้วนี่
โพสไปจ้าที่รัก โพสเลยจ้าสวยจ้าไปโพสไปเอ้ยสวยมากเลยที่รักสวยมากเลยจ้าไปโพสไปโพสไปโพสไปสับแตกแตกไปสองแปดหมุนเออสวย
อ้วนไหมเนี่ยอ้วนไหม
ไม่อ้วนเลยที่รักหุ่นดีมากเลย อืมโพสไปจ้าโพสไป สวยอือแฟนพี่นี่สวยจริงๆเลยอ่ะ
จอดตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องทอน
โอ้ขอบคุณมาก
ไม่
อ่ะ พี่ทิพย์ แกไม่ได้เจอตั้งนานเป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีปะ
นี่ใครอะที่รัก
นี่ไมค์ค่ะเพื่อนสมัยเรียนแต่ไม่ได้สนิทมากนะคะ แล้วนี่ แกนั่งวินมาเหรออุ้ยแต่ เดี๋ยวนี้ตกอับถึงขั้นไม่มีใครไปรับไปส่งแล้วเหรอไมค์
ทิพย์ ถ้าแกไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวก่อนละกันนะ
เดี๋ยวกันสิไมค์ที่แกรีบไปเนี่ยเป็นเพราะแกรับไม่ได้อะสิที่ชีวิตของฉันน่ะดีกว่าแกอะ
นี่ นี่มันรถฉันนี่ ทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้อ่ะ
รถเธอเหรอ ที่รัก เพื่อนเธอบอกว่านี่รถเขาอ่ะ
<laughs> นี่ไม้แกบอกว่ารถคันนี้มันเป็นของแกเหรอแกรู้ไหมว่าเนี่ยมันรถรุ่นอะไรโตโยต้าเอาหาดเลยนะ
ทำไมฉันจะไม่รู้จักล่ะก็รถคันนี้เป็นรถของฉัน
นี่แกอย่ามามั่วนะยี่ไม้ รถคันนี้ พี่อ้นน่ะเขาเพิ่งถอยมาเซอร์ไพรส์ฉันเมื่อวันเกิดของฉันเอง และเนี่ยก็คือกุญแจ แกดูให้เต็มเต็มตาด้วยกุญแจมันอยู่กับฉันนี่เมื่อกุญแจอยู่กับฉันรถมันก็ต้องเป็นของฉันแล้วแกมีปะล่ะกุญแจ ก็ไม่มี พี่อ้อน นี่ยิมใหม่แกยังไม่เลิกทำนิสัยเก่าอีกเหรอตอนสมัยเรียนอะแกก็ชอบมาอ่อยผู้ชายของฉันอยู่เรื่อยนี่
ทิป ฉันบอกแกไปหลายรอบแล้วนะไอ้รุ่นพี่ที่แกชอบอะไรเนี่ยฉันไม่ได้สนใจเลยมีแต่เขานั่นแหละให้เพื่อนมาขอเบอร์แต่ฉันก็ไม่ได้ให้เบอร์เขาไปด้วย
เอาเหรอเชื่อตายแหละ
พอได้แล้วที่รัก นี่เธอ เธอบอกว่ารถคันนี้เป็นของเธอเหรอ ไหนหลักฐานอ่ะ ขอดูหลักฐานหน่อยดิ
หลักฐานเหรอ ฮัลโหล รถของฉันอยู่ที่ไหน เหรอ แต่ฉันเห็นรถฉันเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง ช่วยจัดการให้ฉันด้วยนะ
นี่ไมค์แกนี่แสดงเก่งดีเนาะแกน่าจะไปหาสมัครงานที่เกี่ยวกับพวกดาราตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ย คนนั่งวินมอเตอร์ไซค์แบบแกเนี่ยนะ จะมานั่งโตโยต้าเอาหาดแบบเนี้ยฮะ
เดี๋ยวพวกเธอก็รู้ ว่าจุดจบเนี่ย มันจะเป็นยังไง
จุดจบเหรอ กลัว
กูจังเลย
กลัว
<laughs> เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าจุดจบมันเป็นยังไง
พอ พอได้ละ ยีไม้ รถคันนี้มันแพงมากเลยนะคนอย่างแกเนี่ยคงจะไม่มีปัญญามาซื้อรถคันนี้ได้หรอก เลิกฝันกลางวันได้แล้ว
ฮัลโหลครับ ครับ ได้ครับ พอได้แล้วสาวๆ พอดีฉันมีธุระต้องไปทำอ่ะ เรื่องวันนี้ฉันจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกัน ไปกันเถอะที่รัก
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่มันรถของฉัน พวกเธอไม่มีสิทธิ์ขึ้นนะ
ฉันว่านะแกรีบถอยไปไกลๆดีกว่าอย่ามาทำให้พวกฉันเสียเวลา ไปเลยค่ะที่รัก
ไป
เราจะไปไหนกันดีเหรอคะที่รัก
ไปเซ็นทรัลกันดีไหม
หยุด
เฮ้ยอีหมายนี่พูดไม่รู้เรื่องจริงเลยอ่าได้ ไม่ไปใช่ไหม ฉันไล่แกดีๆแกไม่ไปใช่ไหม ได้ ทิปนี่ไง
ทิป
ออกไปสิ
ทิปนี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
ก็ฉันบอกแกแล้วนี่ฉันเตือนแกแล้วนี่
นี่เธอ ถ้ารถคันนี้เป็นของเธอจริงๆนะ ฉันจะยอมเลียตั้งแต่หน้ารถจนท้ายรถเลย
รถคันนี้เป็นรถของฉัน
ที่ฉันสาดน้ำแกไปเมื่อกี้ มันคงจะน้อยไปใช่ปะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ฉันจะทำให้แกได้รู้ ว่าฤทธิ์ของการเป็นนางเอกของแกเนี่ย มันจะหมดไปก็วันนี้แหละ
อ้อนนี่แกมัวทำอะไรอยู่อ่ะ โทรไปก็ไม่รับสาย เอารถมาคืนแม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
พอดีมีเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยอะแม่ มีคนบ้าที่ไหนไม่รู้มาขวางหน้ารถอะแล้วบอกว่ารถเนี่ยเป็นรถของมันอะ
ฉุกเฉินบ้าบออะไรของแก ถ้าแม่โดนไล่ออกอ่ะแกจะรับผิดชอบไหวไหม ท่านประธาน
ประธาน
ท่านประธานมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
ฉันแจ้งว่าให้คุณเนี่ยเอารถไปรับลูกค้า วี ไอ พี และเอาไปจอดไว้ที่บริษัท และนี่มันอะไรคะ
เออคือ
เห็นนายบอกว่าถ้ารถคันนี้เป็นของฉันจริง จะยอมเลียตั้งแต่หน้ารถไปท้ายรถไม่ใช่เหรอ
เออ
ท่านประธานคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณหยก คุณเป็นถึงเลขาส่วนตัวของฉัน แต่ดันปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย กลับบริษัทฉันเช็คบิลกับคุณแน่ค่ะ
เออท่านประธานคะ ต่อจากนี้ไปอ่ะฉันจะไม่ให้มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ไอออนไหนแกบอกแกพาลูกไปหาหมอไง แกยังไม่รีบขอโทษท่านประธานอีก
ขอโทษครับท่านประธาน ขอโทษจริงๆครับ
แกด้วยยายทิพย์
ขอโทษ
ฉันไม่ยกโทษให้หรอกนะ
ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ แถมยังเป็นเจ้านายของแม่ผมอีกอะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะท่านประธาน
จะให้ฉันใจเย็นเหรอ ได้ เมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ทำอะไรกับฉันไว้ ท่านนายทำแบบเดียวกันกับเธอคืน ฉันจะยอมยกโทษให้
หยุดพี่อ้นฉันเป็นแฟนของพี่นะพี่ทำกับฉันได้ลงคอเหรอ เอ๊ะพี่อ้นหยุดหยุด ไม่เอาพี่อ้นพี่อ้นไม่เอา พี่กล้าทำกับฉันได้ยังไงเนี่ยฉันเป็นแฟนของพี่นะ
คุณหยก เอารถไปล้างแล้วขับมาคืนฉันด้วย
ได้ค่ะท่านประธาน
อ๋อ แล้วรถคันนี้ไม่ได้ชื่อว่าโตโยต้าเอาหาดอะไรของเธอนะ มันชื่อว่าโตโยต้าเอาผาด
นี่นี่ยี่ไม่ยี่ไม่แกกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ออน แล้วไหนพี่บอกว่ารถคันนี้มันชื่อเอาหาดอะไรนี่ไงแล้วเนี่ยพี่บอกว่ารถคันนี้เป็นของพี่สรุปมันยังไงคะพี่
โอ้ยเลิกบ่นได้แล้ว ไม่รู้เว้ย
ไอ้ไว้แบบได้ยังไงล่ะน้ำก็สาดหนูไปแล้วเนี่ยนี่ถ้าได้ทำไง
ไม่รู้ อะไรเล่าเธอจะเอาอะไรอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ยเลิกหนูเลิกกับลูกชายแม่ค่ะคุณแม่ค่ะหนูไม่เอาแล้ว
เออ เลิกไปเลย